สาม
สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะ คลิปที่สามแล้ว เป็นการทำกรวยใส่ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อุปกรณ์ก็ใบตอง ดอกไม้ กรรไกร แม็ก หรือจะใช้ไม้กัดก็ได้นะคะ อ่ะ นักเรียนนำใบตองนะคะ นักเรียนฉีกให้กว้างๆก็ได้ แล้วแต่นักเรียนถนัดละกัน แล้วก็ตัดแต่งให้มันมุมสวยๆก่อน ให้มันเสมอกันนะคะ วิธีการนักเรียนจับมุมมุมหนึ่งแล้วนักเรียนก็พับพันอย่างนี้ เห็นไหมคะเวลาม้วนนักเรียนอย่าให้ตรงนี้นะคะ ให้มันแหลมๆนะ อย่าให้มันเป็นรูนี่นะคะ แล้วนักเรียนอาจจะใช้ไม้กัด กัดแบบนี้ ไอ้ที่มันกระโดกกระเด เราก็ตัดมันออกไป นี่ แค่นี้เองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกรวย ซึ่งตรงนี้จะต้องไม่เป็นรูนะคะ เราก็จะเอาดอกไม้ เอาธูปเอาเทียนใส่เข้าไป เห็นไหมคะ